สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จุ๊บมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่คือต้นมะเขือที่จุ๊บปลูกไว้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นมะเขือยาวนะคะ ตอนนี้เขาออกดอกสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ รอบนี้เขาออกดอกค่อนข้างเยอะ มีทุกยอดเลยค่ะ ที่ใช้คำว่ารอบนี้ใช่ค่ะ รอบที่แล้วเขาเคยออกดอกแล้ว แต่อยู่ดีๆ ดอกเขาก็ร่วงหล่นไปค่ะ ไม่ติดผลเลย เกษตรติดศูนย์อย่างจุ๊บก็เช่นเคยเลยค่ะ เสิร์ชหาข้อมูลแก้ไข ได้ข้อมูลมาว่ามะเขือเราขาดแคลเซียมค่ะ โอ้โห ระบบการเจริญเติบโตของผักก็ไม่ได้ต่างกับคนเลยใช่ไหมคะ ถ้าเขาขาดธาตุที่ต้องการใช้งานเขาก็จะไม่เจริญเติบโต วิธีแก้ไขก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ให้นำเปลือกไข่มาทุบให้ละเอียดแล้วก็โรยไปที่โคนต้นค่ะ นี่เลยค่ะ ผลที่ได้เขาออกดอกมาเยอะมากๆเลย ออกทุกช่อเลย และดอกที่ได้ก็ดูแข็งแรงกว่าคราวก่อนมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นมะเขือเปราะค่ะ ดอกออกสวยงามเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาแล้วเลื่อนผ่านมาเจอคลิปจุ๊บ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ส่วนรอบนี้ของจุ๊บจะได้ผลไหม จะติดผลหรือเปล่า เดี๋ยวจุ๊บจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ